สวัสดีครับ วันนี้ Thaiload ดอท คอม จะมาแนะนำเทคนิคสำหรับคนที่สายตาเริ่มไม่ค่อยดี และต้องทำงานกับหน้าคอมพิวเตอร์ครับ คอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่เราต้องใช้ Mouse นะ หลายคนผมเองก็เคยเป็น คือเวลาตอนที่เราเริ่มทำงานนะครับ เปิดคอมพิวเตอร์มาแล้ว Mouse เนี่ย บางทีเราจะเริ่มถึงขั้นเริ่มมอง cursor Mouse ไม่ค่อยเห็นนะครับ เราอยากจะปรับขยายอย่างไม่ว่าจะเป็นใน Set Top Box เวลาเราดูทีวีนะ ที่เป็น Android ที วี ในยุคปัจจุบันที่เรานิยมใช้กันเนี่ย ก็อยากจะขยายขนาด Mouse ให้มันใหญ่ เพื่อให้เราสามารถเห็นตัว cursor ได้ง่ายขึ้น ในคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกัน เราก็ผมก็หาวิธีใน Windows สิบ ที่จะช่วยขยายขนาดของตัว cursor Mouse ทำให้เราทำงานได้เห็นเจ้า Mouse ได้ง่ายขึ้น ทำงานได้สะดวกขึ้นได้ง่ายขึ้น ลองไปดูกันครับว่าทำยังไงครับ
เรามาดูกันนะครับวิธีการเซตเจ้า Mouse cursor ของเราเนี่ยเมาส์ตัวเนี้ย ซึ่งอันเนี้ยถ้าเป็น background สีดำเนี่ยถ้าเป็นขาวก็ยังพอมองเห็นนะครับแต่ว่าถ้าบางครั้งเนี่ยเราไปที่ background ขาวเลย เนี่ยมันจะค่อนข้างจะกลมกลืนแล้วเรามองไม่เห็นถูกไหมครับเป็นเป็นบ่อยๆเหมือนกัน แล้วบางทีช่วงที่ตาเบลอๆอาจจะมองยากนิดนึง เอ่อเราสามารถที่จะปรับขนาด เจ้าเมาส์ของเราเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ชัดขึ้น สีดำขอบขาวหรืออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถปรับให้มันใหญ่ขึ้นทำให้เราดูง่ายขึ้น นะครับวิธีการก็คือไปที่ช่อง Search ใน Windows สิบ นะครับพิมพ์คำว่า Mouse ครับ พิมพ์คำว่า Mouse เสร็จแล้วกด Enter ครับ พอเสร็จไปปุ๊บเราก็จะมีเจ้า ทางขวามือจะมีคำว่า Adjust Mouse and Cursor Size เนี่ยแหละครับกดเข้าไปครับ พอเข้ามาหน้าจอนี้นะครับ อพอเข้ามาจอหน้าจอนี้อันแรกจะเป็นไอตัว Change Pointer Size นะครับเราสามารถลากมันมาครับ แล้วมันจะทำเห็นไหม cursor จะใหญ่ขึ้น ตัว Mouse ของเราจะใหญ่ขึ้นนะครับซึ่งก็ปรับตามที่ชอบ และเรามองเห็นได้ง่ายขึ้นนะครับเราสามารถที่จะปรับ color pointer นะครับเปลี่ยนเป็นสีดำหรือเป็นสีขาวได้ทั้งสิ้นนะครับ หรือจะเป็นโปร่งใส เมื่อเมื่อเมื่อมันผ่านวัตถุอะไรเงี้ยนะครับสังเกตดูครับ มันจะมีกึ่งโปร่งใสได้นะครับ ซึ่งแต่อันนี้ก็ยังไม่ค่อยได้ใช้หรือจะเปลี่ยนสีของ cursor ของตัว Mouse เลยก็ได้ว่าจะให้เป็นสีชมพู สีฟ้า สีเขียวก็ได้นะครับ ปรับได้ทั้งขนาด ปรับได้ทั้งสีเลยครับ ซึ่งก็น่าจะช่วยให้เราสามารถที่จะมองเห็น Mouse ได้ง่ายขึ้น ปรับใหญ่นิดนึง เวลามองจะได้มองเห็นง่ายๆนะครับ นี่คือการปรับตัวขนาดของ Mouse เหมาะสำหรับคนที่อายุเยอะนิดนึง และเริ่มจะมองไอ้ตัว cursor เนี้ย Mouse ไม่ค่อยเห็น ผมคิดว่าอันนี้น่าจะมีประโยชน์ ขอบคุณครับ